สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง dd จะพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับ เป็นรุ่น ISUZU TFR นะครับ เนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนมานานมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลย
มันสุดขึ้นเลย ล็อกให้มันสุดเลยยัง เอาขึ้น
ทีนี้เราก็จะมาถอดน็อตเจ้าใต้เฟืองท้ายนะครับ ตัวที่ถ่ายน้ำมันออกนะครับ มันจะถอดง่ายหน่อยครับตัวนี้ เนื่องจากของเดิมเขาล็อกไว้ไม่ค่อยแน่นครับ ส่วนน็อตตัวที่ขันตัวเติมนะครับ มันจะถอดยากมากๆเลยครับ มันแน่นก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ถึงจะถอดออก เป็นรูเติมนะครับ
โยกไม่แรงขึ้นอีกหน่อยพี่
พอดันไปแก๊กหนึ่งก็จะถอดง่ายแล้วครับ หลังจากที่เราถ่ายน้ำมันออกจนหมดแล้วนะครับ เราก็จะเอาน็อตขันล็อกไว้ให้แน่นนะครับ เพื่อเตรียมตัวที่จะเติมน้ำมันเฟืองท้ายครับ นี่นะครับเบอร์น้ำมันเฟืองท้ายที่เราใช้ครับ ประมาณ3 ลิตรเนี่ยนะครับ แค่ให้มันล้นนะ ถึงยังอีก มันจะไหลจอกๆอย่างเงี้ยคือเต็มใช่ไหม
ผมอ่ะ ทำเกียร์ก่อน 2 ครึ่งหรือ3 ลิตรไม่เกินนั้นหรอก
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย